สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ยินัดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องของตู
บ
Channel วันนี้นะคะเราจะพาทุกๆคนนะคะมาดูวิธีการนะคะ วันนี้การทำเตียงนะทุกคนเราแก้ไขอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ อี พี ที่ผ่านมานะคะ เราก็จะทำเตียงอีกแบบหนึ่งนะทุกคนเปลี่ยนมาสามรอบแล้วนะคะ ก็คือว่าที่ผ่านมานะคะ คือมันไม่ตรงคอนเซปต์นะคะทุกคนพื้นที่นะคะมันแคบแล้วก็มันไม่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ เราก็เลยทำการแก้ไขนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูกันนะคะว่า อ่านะคะ เราแก้ไขแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะคะ นี่เลยนะทุกคนมันก็จะเป็นเตียงลักษณะนี้นะคะ นี่ตอนแรกนะทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบเตียงแบบเดี่ยวๆตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีที่นั่งใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้คือเราแก้ไขนะคะทำใหม่ โดยการที่เรานะคะให้ไลฟ์สไตล์ ของการใช้งานนะคะ มันตอบโจทย์มากขึ้นนะคะ นั่นก็คือการที่เราทำเตียงแบบสไลด์นะคะ แบบเตียงนอนแบบสไลด์ นี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆทุกคนก็คือว่ามันก็จะการใช้งานนะคะ มันก็จะตอบโจทย์ได้มากขึ้นนะทุกคน อย่างเช่น เวลาที่เราต้องการพื้นที่แบบกว้างใช่ไหมคะ สำหรับเตียงนอนเราก็จะดึงนะคะไอตัวนี้ออกมานะคะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการพื้นที่แบบว่าใช้สอยนะคะ ให้มันกว้างเราก็สามารถเก็บเตียงนี้ได้นะคะทุกคน นี่มันก็จะเก็บแบบนี้นะคะ แล้วในส่วนของตรงนี้นะคะ ที่เก็บของด้านล่างนะคะ เราก็จะ ทำขึ้นมาโดยการที่ให้มัน ไม่รู้ว่าช่างเขาจะทำแบบไหนไม่รู้นะคะ ที่สามารถที่แบบเวลาที่สมมติว่าเรา มันมีล้อนะคะ ทุกคน อ่ามีล้ออันนี้คือยังทำไม่เสร็จเส้นลูกกับลูกอ่าแล้วเรามันก็จะดึงเส้นดึง นะคะ มันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนเวลาที่เราจะ ใช้สอย หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะ ตอบโจทย์ได้มากขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวรอรอให้มันเสร็จก่อนเนาะตอนนี้คือช่างเขาจะติดตั้ง ที่เก็บของนะคะ ใต้เตียงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบไหนเนาะเซนเนาะ
ใช่แล้วครับ
โอเคไหมก็คือเดี๋ยวเรามาดูกัน ดูสิทำไมใส่แว่นอ่ะ <laughs> นะอ่ะเซนดันเข้าไป ดันเข้าไป อ่านะคะ ดันตัวนี้เข้าไปด้วย เดี๋ยวตรงนี้นะคะ มันก็จะ มันก็จะไปพร้อมกับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวช่างเขาจะเอ่อทำให้มันเชื่อมติดต่อติดกันนะเพื่อนๆทุกคน พื้นที่มันก็จะกว้างขึ้นนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะที่หนูถอยออกไปถ่ายไกลๆว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ มันก็จะกว้างขึ้นเห็นไหมทุกคน เวลาที่เราไปแบบว่าแคมปิ้งหรือว่าอะไรสถานที่แบบเอ่อมันไม่อำนวยใช่ไหมคะเราอาศัยอยู่ในรถเราก็จะมีพื้นที่แบบกว้าง เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะอีกรอบหนึ่งโอเค ตอนนี้นะคะเราก็ทำนะคะรถบ้านกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของเตียงนะทุกคนหลังจากที่เราแบบแก้ไขมาหลายรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาบอกวิธีการใช้งานกันนะคะ ว่าเตียงของเรานะคะ ที่เรา ดี ไอ วาย ทำขึ้นมาใหม่เนี่ยนะคะ มันจะใช้งานในรูปแบบไหนนะทุกคน คือตอนนี้นะคะ ช่างก็ทำเก๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นนี้ก่อนสิจ้าลูกคุณลูกค่ะ นี่คือส่วนเส้นเดี๋ยวเส้นไปดึงตรงนู้นไหมไปดึงอะไปดึงให้ เอฟ ซี ของเราดูก่อน อันนี้คือเก๊ะนะคะที่ช่างของเรานะคะ ติดตั้งใต้เตียงของเรานะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ มันก็จะเก็บของได้นะคะ มีทั้งหมดสี่ชั้นนะคะทุกคนนะคะ ก็เก็บของได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้สักนะคะเพื่อนไม้สักที่แบบว่าเป็นไม้สักเก่านะคะ ตอนนี้เราก็กำลังหาวัตถุดิบอยู่นะคะเพื่อนเพราะว่าให้เหตุผลว่าทำไมต้องใช้ไม้สัก เพราะว่าไม้สักเนี่ยนะคะ มีความแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญ น้ำหนักมันเบานะคะทุกคนพอเราได้ไม้สักมาใช่ไหมคะ เราก็จะประกอบเป็นกล่องนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะ ใส่ตรงนี้นะคะ เพื่อแล้วก็ติดล้อนะคะ แล้วก็ติดตั้งนะคะ ให้สามารถที่จะเก็บของได้นะจ๊ะทุกคน อันนี้คือพื้นที่เราเหลือเอาไว้ที่จะทำ ดี ไอ วาย นะคะ ที่เก็บของนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะเพื่อนนะคะ เตียงนะคะ ซึ่งเตียงของเรานะคะ ตอนแรกนะคะที่เรารื้อมาหนึ่ง สอง สามนะคะ ครั้งสุดท้ายด้วยนะคะ ก็คือว่า มันเป็นเตียงที่แบบว่าประกอบแบบติดตั้งถาวรเพื่อนๆนะคะ ซึ่งมัน เปลืองพื้นที่นะคะ แล้วมันก็ เวลาที่เราแบบว่าจะใช้งานหรือว่าเวลาที่เราต้องการพื้นที่กว้างๆนะคะ มันก็ไม่สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราได้นะคะ เราก็เลยต้องแก้ไขอีกรอบนึงนะคะเพื่อนๆนะคะ เราก็เลยได้แบบนี้มานะคะ อันนี้คือในส่วนที่เรากางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆทุกคนมา อันนี้คือเรากางเต็มที่นะเพื่อนๆนะคะ อันนี้คือเรารีวิวให้ดูตอนที่แบบว่ามันกางเต็มที่นะคะ มันก็จะ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้แบบว่าเอาแบบว่าฟูกมาใส่นะคะ อันนี้คือแบบให้ดูแบบความกว้างของมันก่อนนะคะเพื่อนๆ เราจะนอนแบบขวางนะคะ หรือว่าเราจะนอนแบบยาวก็ได้นะคะ ก็นอนได้ประมาณสองคนนะคะ สบายๆ แต่ว่าสามคนก็ได้นะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่านะคะ ถ้าเราต้องการพื้นที่ที่มันกว้างเราจะทำยังไงมา นี่เลยนะคะ มาเซน นะคะ ภายใต้เตียงนะคะเพื่อนทุกคน มันก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ อ่ะเซนเดี๋ยวสาธิตจริงๆมันทำคนเดียวได้นะเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าอยากให้ลูกมีส่วนร่วมนะคะ ก็คือมันจะมีไม้ตรงนี้นะคะสองแผ่นนะคะ อ่ะเซนยกยกเข้าไป ยกอันนี้ก่อน ยกอันนี้ก่อนค่ะ อ่ะยกอ่ะยกอันแรกก่อน เอออ่ะเข้าไปใต้ที่นอนตรงนี้ เข้าไป ดันเข้าไปสุดเลย ดันเข้าไปไม่ใช่ ดันเข้าไป อ่า ดันเข้าไป ดันเข้าไป อ่าแล้วก็ตัวนี้ อ่า ดันเข้าไป อ่ะ ดันเข้าไปอ่ะดัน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 อีกโอเคนะคะในส่วนตรงนี้จริงๆมันต้องวางให้มันแบบว่าเอ่อ อ่าเสมอเสมอเสมอกันนะเพื่อนทุกคนแล้วเสร็จปุ๊บตรงนี้นะคะเราก็จะเลื่อนเข้าไปได้อ่ะเลื่อนซึ่งเราใช้ขาของเรานะคะเส้นอยู่ห่างซินอยู่ห่างก็ได้เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหม มันง่ายมากๆเลยนะคะเนี่ย คือแบบว่าเราดึงออกมาใช่ไหมคะเอารีวิวใหม่อีกรอบนึงเราดึงจริงๆทำคนเดียวก็ได้นะคะมันมีที่ดึงตรงนี้นะคะสองอันนะคะเอาไว้ดึงแบบนี้นะคะนี่ ดึงออกมาให้สุดนะคะแล้วเราก็ใช้แผ่นกระดานเมื่อกี้นะคะวางวางแล้วเราก็เอาฟูกนะคะ วางนะคะมันก็จะเพิ่มที่นอนที่กว้างขึ้นนะคะตอบโจทย์ของเรานะคะถ้าสมมุติว่าเราต้องการแบบว่าพื้นที่อย่างเช่นเวลาเราไปแคมปิ้งหรือว่าไปไหนนะคะเราต้องการแบบว่า พื้นที่ที่กว้างนะคะ นะคะเวลานั่งกินข้าวนะคะเราก็สามารถที่จะดึงนะคะเข้าไปด้านในนะคะแบบนี้ได้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆทุกคน แล้วเสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเสร็จปุ๊บนะคะที่นอนตรงนี้นะคะ ก็คือแบบจริงๆแผ่นตัวนี้มันต้องเรียงแบบว่า นะแผ่นจริงๆมันต้องเรียงแบบว่า ทับกันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าอ่ะวันนี้แค่รีวิวแบบง่ายๆไปก่อนนะคะแล้วเราก็เซตเอาเอาที่เอาผ้าห่มไว้อย่างนี้เหมือนแม่นี่ อ่ะ เออเอาไว้ซุกเข้าไป เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆทุกคนมันก็สามารถที่จะนะคะเป็น ที่นอนหรือว่าเป็นที่นั่งได้นะคะนอนได้หนึ่งคนนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็จะมีนะคะพื้นที่กว้างขึ้นเห็นไหมคะมันต่างจากนะคะ ที่นอนนะคะที่เราทำครั้งแรกนะคะครั้งที่สองครั้งที่สามนะคะเพื่อนๆซึ่งมันตายตัวเนาะมันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์และพื้นที่มันก็จะแคบนะคะแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะเราก็เพิ่มเติมนะคะด้วยการ ทำที่ที่แขวนผ้าม่านนะคะเพื่อน ที่แขวนผ้าม่านของเราก็จะมีแบบว่าสองระดับนะคะ ก็คือเราจะติดเหล็กตรงนี้นะคะเราเหล็กตรงนี้สองอันนะคะซึ่งผ้าม่านด้านในเราก็จะเอาแบบเป็นโปร่งแสงเนาะเป็นแบบว่าแบบนี้นะคะ บางๆแบบนี้นะคะซึ่งเราก็สามารถที่จะเห็นวิวนะคะเส้นไปอยู่มุมนู้นเดี๋ยวจะอธิบาย เอฟ ซี ให้ฟังนะคะก็คือแบบว่า นะคะและอีกด้านนอกตรงนี้เราก็จะทำแบบทึบนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะเพื่อนๆเราแก้ไขนะคะจากตอนแรกที่เราใช้ไม้อัดเออนะคะแบบทึบซึ่งมันให้ความอึดอัดนะคะเวลาที่เราเดินทางเนาะ มันก็จะทำให้เราไม่เห็นวิวไม่ไม่ได้เห็นเอ่อเส้นทางที่เราเดินทางอะไรเงี้ยเวลาคนที่นั่งอยู่ข้างในตัวรถนะคะมันก็จะทำให้เราเสียบรรยากาศในการท่องเที่ยวนะคะเราก็เลยรื้อไม้อัดออกแล้วเราก็ติดอะคริลิกนะคะสีใส เนี่ยเพื่อนๆ อะคริลิกนี่ใสมากนะคะ และในช่องตรงนี้นะคะ เราก็จะเปิดช่องลมสองอันนะคะเพื่อนนะคะ เพื่อให้อากาศถ่ายเทนะคะ เดี๋ยวเราจะติดมุ้งลวดนะคะ แล้วก็จะติดแบบอะคริลิกแบบว่าสไลด์นะคะ สามารถที่จะ เอ่อ ปิดเปิดได้นะให้ให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะแบบทำแบบบานสไลด์นะคะ เปิดนะคะ รับลมเวลาที่เราไม่ต้องการแบบรับลมนะคะ เราก็ปิดอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านนอกตรงนี้นะคะ เราจะใช้ตะแกรงเหล็กนะคะ มาออกนะคะ เพื่อความปลอดภัยอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เราก็จะเก็บรายละเอียดนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะนี่คือความเปลี่ยนแปลงของเรานะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะที่เราแก้ไขนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็คือห้องเก็บของนะคะ มันก็เก็บของได้นะคะสำหรับบนหัวรถนะคะ เดี๋ยวส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะเอาไม้อัดมาทำฝ้านะคะเพื่อนให้มันสวยงามมากขึ้นนะคะ นี่นะคะ เราก็ปิดอย่างนี้นะคะ แล้วปุ๊บนะคะ เราก็สามารถที่จะ ล็อกนะคะ เพื่อที่อันนี้ยังไม่ได้ยิง นะคะ เพื่อที่จะป้องกันนะคะ ไม่เวลาที่เราขับรถนะคะ เดี๋ยวไปอยู่ห่างๆหน่อยเดี๋ยวแบบนะคะเผื่อเวลาที่เราขับรถนะคะเพื่อนๆนะคะ มันก็ เอ่อทำให้แบบว่ามัน ไม่แบบเสียงดังอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหมเราก็จะได้พื้นที่ที่กว้างมากขึ้นนะคะ เราสามารถนั่งบนพื้น นะคะ นั่งบนนี้ก็ได้นะคะ เอ่อนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำตู้เสื้อผ้าเพิ่มขึ้นมาเนาะ โอเคนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบ ราวผ้าม่านนะคะเพื่อนๆนะคะ เพื่อที่จะทำผ้าม่านนะคะ ก็คือแบบราวผ้าม่านสองอันด้านในด้านนอกก็คือเป็นแบบว่าโปร่งแสงนะคะ ด้านด้านด้านในเราก็จะไปทำแบบทึบนะคะเผื่อเวลาที่เราต้องการความเป็นส่วนตัวเนาะนี่นะคะเพื่อนๆทุกคนเป็นยังไงบ้างคะกับการ ดี ไอ วาย นะคะที่นอนนะคะห้องนอนของเรานะคะในรอบที่สามนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าเออนะคะให้เออแบบมีข้อชี้แนะยังไงหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะนะคะแบ่งปันนะคะกับพวกเราได้นะใต้คลิปเนาะใช่ป่ะ เซฟเป็นเป็นออทิสติก <laughs> คือมานั่งเนี่ยคือแบบมาเป็นพระเอกหล่อๆใช่ไหมเออเดี๋ยวคอนเทนต์ต่อไปจะให้แบบว่าร้องเพลงเนาะโอเคนะคะเพื่อนๆทุกคนนี่ก็คือแบบว่า กับการ ดี ไอ วาย ที่นอนรอบที่สามของเรานะคะเพื่อนๆนะคะ ก็เดี๋ยวมีอะไรที่เราจะต้องเพิ่มเติมอีกเยอะนะคะ ก็ช่วงนี้ก็โควิดนะคะ เราไม่เราไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนไกลได้เนาะเพื่อนๆก็แคมปิ้งแบบว่าสถานที่ที่แบบว่าสามารถที่จะไปได้อะไรเงี้ยนะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวดูแลผู้อื่นด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ปลอดภัยจากโรคโควิดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีคอนเทนต์นะคะ มากมายเยอะแยะนะคะ ที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะ มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหม อ่ะ
ติดตามด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจให้หน่อย
อ่า โอเคนะคะ อย่าลืมติดตาม
ติดตามเยอะๆนะ ให้ถึงพันเร็วๆนะ
อ่า อย่าลืมติดตามให้กำลังใจกับครอบครัว Family ของเราด้วยนะคะ เรื่องของ
Subscribe
ตู Channel นะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีนะคะ ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บนะคะรวยๆเฮงๆค่ะ บ๊ายบาย
ติดตามเยอะๆนะทุกคน บ๊ายบาย